1,200เนาะสวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ CBR 150 เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 69 กิโลเนาะอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว สุมาแต่เอารีโมทให้หน่อยแล้ว1,200เนาะครับ เดี๋ยวมากดล็อกที่รีโมทให้ดูครับกดล็อก2ครั้งตึ๊กตึ๊ก อันนี้ใครโดนรถจะไม่ดังนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ วันนี้วันที่4หรือเปล่า จะดังต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับแทงบิด ปึ๊บ รถจะไม่ติดนะครับบิดกลับก็บิด บิดต่อเมื่อกดล็อก นี่ขโมยแต่ขโมยผมเสร็จกับชาติคือกันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เลยรีโมทกันน้ำ กดสตาร์ทที่รีโมทนะครับตึ๊กตึ๊ก ที่ดับเครื่องก็ดับที่รีโมท ถ้าสมมุติมีคนขโมยรถเราไป แล้ว เราลืมล็อกรถนะครับให้กดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับจะดับเองภายใน10 วิเนาะ โอเค เสร็จละ